พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเสาร์และดาวราหูนะ ก็ส่งผลให้การเงินช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับ เนื่องจากชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องมีความเครียดความกังวลนะในการบริหารจัดการหรือการคิดคำนึงถึงเรื่องการเงินเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างมาก อีกทั้งสภาวะการเงินเองก็จะมีความผันผวน เอาแน่เอานอนไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนยังไงนะ ในส่วนของเรื่องงานนะครับ ชาวราศีมังกรงานช่วงนี้เอง ก็คล้ายๆกับการเงินนะครับ มีความปั่นป่วนมีความวุ่นวายในหลายๆเรื่องนะเพราะ จะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายๆดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูนะก็จะมี5ดวงที่ส่งผลต่อเรื่องการงานในช่วงนี้ซึ่ง ก็จะมีทั้งเรื่องดีนะครับ เรื่องดีตรงนี้ก็จะบอกถึงโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะครับการได้รับความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่จากผู้ร่วมธุรกิจนะหรือผู้ร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกัน แต่นะครับก็จะมีเกณฑ์ของปัญหาที่ส่งผลมาถึงด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเครียดต้องกังวลครับเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือ อาจจะเป็นภาวะของงานที่มัน แปลกใหม่อาจจะเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยชินยังไม่ได้รู้จักกับมันดีนะ อันนี้นะครับก็มองว่ามีทั้งโอกาสที่ดีในการที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support แล้วก็จะมีโอกาสของความ สับสนนะครับหรือความเครียดความกังวลนะกับภาระหน้างานนะ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับชาวราศีมังกรความรักช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีโอกาสดีๆนะ เพราะดาวพฤหัสนะที่มีตำแหน่งอุดเนี่ยมีพลังงานมากส่งผลถึงเรื่องของความรัก ถ้าเกิดใครนะครับความรักยังดียังโอเคเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆนะ แต่ถ้าใครนะครับความรักที่มีปัญหาคาราคาซังค้างคากันมานาน จะตัดก็ไม่ขาดจะไปต่อก็ไม่ดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ท่านจะรู้แล้วนะว่าจะอยู่หรือจะไปดีนะครับจะมีเหตุ ให้ท่านรู้ได้ว่าสมควรตัดสินใจอย่างไร ในส่วนของโชคลาภนะครับชาวราศีมังกรยังไม่มีเกณฑ์ โดยสรุปนะราศีมังกรการเงินนะครับยังคงไม่ดีอยู่ในส่วนของการงานเนี่ยมีทั้งดีทั้งเสีย ผสมปนเปกันไป ความรักนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะนะที่เรียกว่าเข้าใจในเรื่องของความรักละกัน